สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ พบกับผมแซมวิ่งครับ โอ้ยจมอีกแล้วทุกคน สีเลี้ยวมานี่ก่อน โอ้ แป๊บนึงนะลงก่อนลงก่อน สีเลี้ยว โอ้ ไม่ไปนะ มานี่ก่อน ถือเฉยๆถือ
ผม วันนี้แซมวิ่งเป็นไรบ้างครับ แย่เลยครับจุดนี้ครับ เดี๋ยวดับตุงด่ายครับวันนี้ครับโดนดับตุงด่ายเลย ทำได้แสบ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ แจ๋ว
เสียริวมานี่โดนเลยนะพี่น้อง เออ จมแล้วนะ รอบหนึ่งครับ เสียบอม
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้ ยอดเลย ตะคอด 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 บาดผมล่ะ <laughs> นี่ครับ ไหนทานตะคอดนี่ กี่เที่ยวครับ15 เที่ยวโอ้โหเทจนลืมเลยที่นี่ เทจนลืมนะพี่น้อง ติดอีกแล้ว ไปเรา โอ้ทำไมกระจกเป็นอย่างนี้ล่ะ อุ้ยลืมเปิดปิดนี่เอา จมแล้วนะพี่น้อง รอบหนึ่ง <sighs> เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็เทบ้าน กรวดครับบ้านกรวด กลับแล้ว รอบแรกก็โดนเลยเที่ยวแรกก็โดนเลย เทตรงนี้เที่ยวแรกนะ นี่ครับ เซ็งมากเซ็งมาก นี่ก็กำลังจะไปบอครับ ไปบอแล้ว นี่ออกตรงห้างทอง เยาวราช ทางออก ข้างปั๊มพีทีนะพี่น้อง ตรงนี้แหละ เราไปตรงก็ได้นะ ไม่ต้องเลี้ยวก็ได้ครับทางนี้ไปตรงเลย ไม่ต้องเลี้ยวหรอกผมว่า ไปตรงเลยนะ เข้านี่ดีกว่า เข้าซอยครับ โอ้ สลัม เขาพาเรียกนะ อ้าวเจ้าหมา เอาซิ เอาสิครับ มันไปได้หลายทางครับทางไปบ่อนะพี่น้อง ไปได้หลายทาง ไปได้หลายทางหลายทาง ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ